ครับ
สวัสดีค่ะชอบ
สวัสดีค่ะอยู่ช่องมาไป Channel นะคะ วันนี้นะคะลูกปลาจะมารีวิว
หมาหมูยืด
นี่ค่ะทุกคนใจแดง
มันคืออะไรหมาหมูยืดเหรอ
หมาหมูยืด
หมาหนูยืด
อะไรนะ
ตอนแรกพี่บอกว่าหมาหนูยืด
หมาหนู มันคือหมาหมูนะคะ ทุกคนนี่มาดูสิคะ
หมาหนู
มันเป็นแบบนี้นะคะ
ดูดิและดูดิ ดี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 
โอเคค่ะ นี่ก็ทุกคน
เดี๋ยวเรามาทวนรอบแพ็กเกจก่อนเลย
แพ็กเกจ โอเคค่ะ เขาบอกว่าหมาหกขวบขึ้นไปเพราะอะไรรู้ไหมคะทุกคน เพราะว่ามันน่ากลัวค่ะเดี๋ยวจะทำหน้าเหมือนหมาให้ดูนะคะ ไปมา แล้วนี่คือ อันนี้คือสามขวบขึ้นไปเพราะว่าอันนี้มันเป็นเด็กเล่นได้นะคะ เราก็จะทำหน้าเหมือนหมูค่ะ เหมือนใช่ไหมคะเราก็จะมาแกะกันเลย ให้แม่ทิ้งเพก
อย่าลืมแพ็กเกจ
ให้ให้แม่ทิ้งลิงก์ไว้เหมือนเดิมนะคะ
อย่าลืมแพ็กเกจด้านหลังมันจะมีห้าคะแนนหมาหมูหมาหมูด้วยนะคะ
หมาหมู นี่ค่ะทุกคน
โอเค
มาดูสิคะ มันเป็นนี้
นี่คือตัวแบบเต็มๆใช่ไหม
มันกด อ่าเดี๋ยว
ใช่
คะลูก
น้องปายจะยืด
ค่ะลูกไฟจะยืดยืดหมูเลยค่ะ
เอ้ยมันยืดได้ใช่ไหมคะ
เฮ้ย แล้วลองปล่อยดิลองปล่อย เฮ้ย
มันเป็นยังไงมันยืดแล้วน่ะ
มันเป็นอย่างเงี้ยมันก็เข้ากับได้เหมือนเดิม นี่ได้แล้ว
ทำไมหมามันเป็นอย่างเงี้ยหมาตัวยาว
อันนี้เขาเล่นเพื่ออะไรอะคะลูก
เพื่อแบบแก้เครียดค่ะ ก็แบบสมมติว่าเราโกรธ
พัง
มันสาม
ใครมานะแต่เราไม่สามารถทำร้ายเขาได้เราก็ทำเนี่ย
แล้วพังเลยนะ แม่จะทุกคนทุกคนอย่าลืม
เอาไว้แก้เครียดเหรอ
ใช่
บอกนะคะพังแล้วพังเลยนะ
ไม่
แล้วมันจะคืนรูปไหมอะถ้าเราบี้ขนาดเนี้ย
ไม่ทุกคน ก็ทุกคนก็แบบนี้ค่ะมันอ้วนแบบนี้นะคะ แล้วคนก็อย่างนี้ค่ะ มันก็จะกลับมาประมาณสมส่วนประมาณนี้ค่ะ ประมาณหนึ่ง
อ๋ออ๋อนี่ไงมันกลับมาได้
ตัวเราเรายืดแบบนี้ใช่ไหม
หนูทำกลับไม่ได้อะ
แล้วทำแบบนี้แล้วก็ยืดออกมาอย่างนี้ค่ะ บีบมันเป็นอย่างนี้นะคะ
อ่ะ
แล้วก็แบบเหมือนปั้นดินน้ำมันนะคะแบบนี้ไป
มันนุ่มไหมความรู้สึกมันเป็นยังไงคะลูก
เหมือนทรายอยู่ข้างในอ่ะ
เหมือนมีอะไรนะ
เหมือนมีทรายอ่ะ
อ่ะน้องไปยืดหมูดิ
ว่าหนูกลัวมันมันไม่ขาด
มันจะขาดไหมอะลูก
ถ้ายืดแรงเกินไปก็ขาดค่ะ แต่ว่าถ้าแบบพอดีพอดีมันก็ไม่ขาด เฮ้ย ดูเดี๋ยวหนูจะทำเป็นโถส้วม
ไหนวางเอาซิแม่ขอดูดิใกล้ๆเอ้ย
ทาดัน หมานะ แมวน้ำสวัสดีฉันคือแมวน้ำฉันไม่ใช่หมานะฉันคือแมวน้ำ
อ่า อ่า เอาน้องปายอ่ะได้แค่นี้เหรอลูกบี้ได้แค่นี้เหรอ
เอาไปเอานี้ไปเดี๋ยวพี่จะ
ดูนี่นะทุกคนน้องปอยจะเหยียบ
อ๋อ อันนี้มันอันนี้เนื้อสัมผัสแบบมันเป็นยางๆอ่ะ
หรอมันไม่เหมือนกันเหรอคะสองตัวเนี้ย
มันสัมผัสอันนี้มันจะดูแบบขยุบขยิบเห็นไหมคะ อันนี้มันเป็นอย่างนี้ค่ะทุกคน อันนี้เป็นเนื้อแบบเรียบๆ
ไหนไม่ดูใกล้ๆสิ
เห็นไหมคะเนี่ย อันนี้เป็นเนื้อแบบขยุบขยิบใช่ไหมคะอันนี้เป็นเนื้อเรียบ
อ๋อแต่ตอนนี้บี้ละหมา
เนี่ยเป็นเนื้อเรียบค่ะ แล้วลูกปลาก็จะทำโถส้วม
ทุกคนกล่องอยู่ไหน กล่อง
อยู่กับอยู่กับพี่บ้าง นี่
มันกลม
นี่ค่ะโถส้วมได้แดน
อ๋อ
โถส้วมหมา
มันเหมือนสกุชชี่ไหมอ่ะ
สกุชี่มันจะเด้งแล้วมันก็สกุชี่มันจะนิ่มกว่านี้ค่ะ
งั้นขอกล่องหน่อย
อย่างเงี้ยเห็นไหมมันก็จะไม่
อืม
งั้นขอกล่องหน่อยขอกล่องหน่อย
คืนล่าง ตรงนี้
เดี๋ยวน้องปอยจะมาให้คะแนนหมาหมูสองอันเลยนะ
ไปห้าขนาดไปนี่ทุก
อืม
อ่ะ
คนดูนะ ทุกคนพอทุกคนได้ลองเล่นทุกคนจะงงมันจะเป็นอย่างเงี้ย
อันนี้น้องปอยเลือกแฮปปี้ก่อน
นี่ เหมือนดินน้ำมันอ่ะ มันจะเหนียวเหนียวเหมือนดินน้ำมันอ่ะ
โอ้โหหนูบี้ขนาดนั้นเลยเหรอลูก
โอเคนะทุกคนน้องปอยได้
แล้วมันจะกลับคืนร่างไปไหม
น้องปายให้คะแนนหมูเท่าไหร่
กับ คะแนนโหวตประมาณหนึ่ง
มันเป็นอย่างเงี้ย
น้องปอยเดี๋ยวนะ
แล้วก็หนู แล้วก็เหมือนแบบเล่นได้
คะแนนโหวตเท่าไหร่คะ
สามเพราะว่าอันนี้ดี
สามเต็มเท่าไหร่เต็มเท่าไหร่
เต็มสิบ
เต็มสิบ
สามเต็มสิบนี่มันดีหรือเปล่า
สามเต็มสิบต่อไป
นี่ค่ะแม่
ต่อไปหมา
ขามันอุดออกหมาอยู่
หมาไปไหนอ่ะ
หมากองกองกองหมาค่ะกองหมาอยู่นี่กองหมาอยู่นี่กองหมาอยู่นี่ให้คะแนนไปเลยค่ะทุกคนเนี่ยทุกคนทำอย่างนี้ค่ะมันจะเป็นอย่างนี้ใช่ไหมคะ
เออดูดิมือเปื้อนเลย น้องปายจะให้สิบเต็มสิบนะคะ
อืม ให้หมาสิบเต็มสิบเหรอ
แล้วหมูเท่าไหร่นะ
โอ้แสดงว่าแสดงว่าหมาดีกว่าหมูเหรอ
หมูสิบ ไม่ใช่ดีทั้งสองอันเลยดีเท่าเท่ากัน
อ้าว อ้าว
อ๋อ
น้องยังไม่รู้จักตัว
แต่ ฟิว
เฮ้ยนี่ไงกลับมาเหมือนเดิมหรือเปล่านะ
ก็คล้ายๆแหละ
ตอนแรกมันจะอ้วนกว่าหรือเปล่า
อืม ไหนดึงหมาดิดึงโอ้โหน้องปายบิด
บิดแบบอย่าขมุบขม้มขมักขมับ
ลูกปลาดึง
สรุปมันคืออะไร
ซูมเข้าไป
ซูมเข้าไปซูมซูมไป ซูมหมา
อยู่ตรงนั้นแหละอยู่ตรงนั้นแหละแม่ซูมเข้าไปแล้ว
นี่อันนี้คือนี่แม่จ๋าหนูซื้อที่คาดผมใหม่มาค่ะสวยไหมคะ
โอเคอันนี้เราก็เอาไว้เล่นคลายเครียดใช่ไหมคะลูก
มันก็เล่นได้หลายแบบ ใช่ค่ะทุกคนทุกคนงั้นก็ขอลาไปก่อนนะคะอย่าลืมกด
อย่าเพิ่งเดี๋ยวเราจะมาทำเดี๋ยวเรามาเล่นกันเลย
อ้าว
อ๋อแข่งกันว่าใครจะกลับคืนร่างมากกว่ากันเอาไหม
ไม่จะไม่
อ่ะ
อ่ะ
เอาหนูขอเล่นอย่างอื่นแบบไม่ใช่กับคนเรา
เล่นอะไรอะคะลูก
งั้นก็งั้นก็ปั้น
ปั้นปั้นเป็นรูปอะไรก็ได้โอเคไหมคะปั้นก่อน
ปั้น นี่ ได้แล้ว
นี่ให้ทายว่ามันคืออะไรคะทุกคนอย่าลืมคอมเมนต์มานะ
รูปอะไร เก้าอี้
ผิดค่ะมันคือโถส้วมเดินได้
ชักโครกอ่ะ
ใช่ค่ะมันคือชักโครกเดินได้นี่ค่ะเธอไปที่ไหนก็ได้
อืม แต่แม่ลองขอจับ
แต่สัมผัสมันจะแตกต่าง
ดูดิทุกคนกลายเป็นสัตว์น้ำเลย
อ๋อ อันนี้คือหมา
ทุกคนให้ทายนี่คืออะไร
มันไม่ใช่
อันนี้คือบี้ไปแล้วนะคะดูหน้านะคะโอ้โห
อัน
ทุก
โอเค
อัน
คนให้ทายนี่คืออะไร
อันนี้คือสัตว์น้ำ
ไหนแม่ขอดูหมูหน่อย
ดูหมูให้หมูดูหมูนะเอาเอาหมาไปเล่นกัน
เมื่อกี้อันนี้เป็นหมูนะคะนี่มัน
ไม่ใช่หมู
ส
มัน
สภาพมันไม่น่าใช่หมูแล้วอะลูก
หมูแผ่นหมูแผ่น
มันไม่ใช่
มันคือหมูแผ่น
หมูแผ่น
ไม่ใช่
อ้าวอ๋อแม่นึกว่ามันไม่มีหาง
มันคือห่วงยาง
อะไรนะ
มันคือห่วงยาง
ห่วงยาง
โอ
มันคือ
้
อ๋อมันคือแพ
ที่นอนแบบอาบแด
น้องหมู
แพแพ
ด
เราตั้งชื่อว่าอะไรตั้งชื่อว่าอะไร
แพ
นอนนอนอะสัตว์ตาย
หมู สัตว์ได้
ฮะ
ไม่คือสัตว์ตายแล้วแล้วก็เอาเช็ดเลือดออกให้หมดแล้วก็เอามาทำเป็นแพนอนอาบแดด
เหรอ อืม โอเคเดี๋ยวแม่แปะลิงก์ร้านไว้เนาะว่าซื้อร้านไหนยัง
โอเคค่ะ
อ่ะยังไม่หมด
ไงนะคะ
ยังไม่หมดโอเคค่ะทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์
นี่
<laughs> ทำไมมันแบนขนาดนั้นแล้วมันจะคืนรูปได้ไหมอะลูก
ได้ค่ะอย่างนี้ค่ะ
อืม
มันไม่คืนแล้วอ่ะ
โอเค
มันไม่ขึ้นแล้วอะ
ขอตัวไปเล่น
ขอตัว
ของหนู
ขอตัวไปเล่น
ไปเล่นก่อนนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์
ของหนูมันไม่ขึ้นแล้วอะช่วยคืนหน่อย
เดี๋ยวเดี๋ยว
กดไลค์ เมื่อไหร่จะได้พูดเนี่ยอย่าลืมกด
<laughs> โอเค
ไลค์กด
ไลค์ กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะ
แชร์กด subscribe ให้ด้วยนะคะ
อย่าลืมกดติดตามช่อง plapraichannel นะคะบ๊ายบา
บ๊ายบายเอาบิดบิดบิดเอาบิดบิด
ย
จะทำแบนอีกอันหนึ่งดีกว่าแล้วแล้วแล้วให้พี่ปาทำใหม่
บิด โอเคบ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายอ่ะพี่ปาทำ
บ๊ายบายค่ะ